เจ้ เอ้ยมาฮอดแล้ว บ่แล้ว ฮอดแล้ว <laughs> มามื้อเช้าเนี่ย อยู่บ้านหนาวหลาย <laughs> ขอนแก่นบ่หนาว อืม อืม
ตำกุ้งสด เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
อืม เขาก็เปิดทำการวันที่สี่พู้นล่ะ
เดี๋ยวแค่ก่อน
เงินกระเป๋าตุง ก็เปิดเบิ่งตั่วได้เขาได้ห้าร้อยอยู่เดะล่ะ ได้ตั่วก็เปิดเบิ่ง ขึ้นได้อยู่เดะล่ะคันได้ขึ้นได้หมู่โตบ่ได้รับสิทธิ์หรือเปล่า เจ้ ก็ ก็เปิดเข้าไปในอันนั้นเด้ กระเป๋าตุงอะ เปิดเข้าไปคือเก่าเราหั้นตั่ว เปิดเข้าไปในกระเป๋า ก็เข้าไปใส่ใช้สิทธิ์ อืม มันก็สิมีเงินเข้าห้าร้อย มีบ่ อืม มันเข้าให้แล้ว แต่มื้อวาน
ตำกุ้งสดจ้ายั่วๆจ้า อืม ตำกุ้งสด
อืม เออ
อืมอ
อืม
ืม
อ่ะ บ่มีแหล้ว
อืม
มันมีแต่หมาสองตัว
อืมอืม
<laughs> พ่อใหญ่เปียกบ่ทันได้เห็นไผอยู่
อืม
พวกแม่ใหญ่สังเวียนก็
อืม
น่าไปขายของ
อืม อืม
อืม ไสล่ะผู้สาว
ตำกุ้งสด อืม
<laughs>
อืมอืม
อืมนอนห่มผ้าหนาว
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs>
อืม อืม
ไสได้หยังได้เงินน่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
อ่า ได้เงินห้าร้อยได้หยัง
อืม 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 อืม
อืม <laughs> ลมมากฮะ
อืมอืม
หนาวดี
อืม
น้ำมาอาบสามมื้อแล้ว
อืม
<laughs> อ้าวท่านได้อาบน้ำอยู่อาบแต่มื้อไปแหม
อืมอืม
เปลี่ยนแต่เสื้อผ้าซื่อ
มันจะมันจะตำกุ้งสดพี่น้องเอ้ย
อืม เออ
อืม
น้ำไหลสด <laughs> มันเขาแรงล่ะบ่
อืม
อืม ได้หยังกินก้อยมันไปใส่ซั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยว
อืม
อืม ไปหายูทูบเบอร์
อืม อืม
อ้าวแค่นี้ละซั่นน่ะ อืม อืม
อืม
อืม ให้ไปหาบ่าวกบจ้ะ
อืม กุ้งสดอืม
อืม
อืมอืม
อืม
ครับ
เพิ่นก็สิไปลงคลิปนำบ่ ไปกินข้าวนำจั่งซี้แหล้ว
อืม
ไปเกาะกระแส
อืม
อืม อืม
อืมอืม
อืม
สวัสดีปีใหม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สุคน อืม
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 มันบ่ได้อ่อน มันบ่ได้อ่อน
อืม อืม
อืม ไม่ทางให้อ่อน
อืม บ่อ่อนก็อ้ายกับยายก็อ่อนอยู่เดะล่ะ อ่อนตลอดเดะล่ะ เน็ต ทุกข่อยเปิดเบิดเด้อทั้งสองเครื่อง แล้วก็โทรติดตลอดโทรได้ มีบ่ Facebook อะ โทรได้ Facebook บ่ทันตายเด้อโทรติดต่อได้อยู่ โทรได้ตลอดนะ ไปวันไหนกลับวันไหนโทรได้นะจ๊ะ <laughs>
วันที่ห้า
โทรมาถามตัวจังสิรู้ <laughs>
วันที่ห้ามันละ วันที่สี่ไปดิ
ขายมื้อใดก็ถามตัวหยุดมื้อใดก็ถามตัวจังรู้
ไปอัน เซ็นสัญญาอยู่ อืม
อร่อยจังเลย
อืม
เฟซก็เปิดออนตลอดนะอยาก
วันจันทร์
ติดต่อได้ตลอด กุ้งดิบ <laughs> กุ้งดิบบ้านนอกว่าแม่งกุ้งดิบสมุทรสาคร
ยายเคยกินกุ้งดิบ
อืม
อ่ะแค่นี้แล้วกันน่ะ
อืมเฟซบุ๊กติดต่อได้อยู่เด้ออย่าลืมเด้อฝากไว้แน่
อืม
<laughs> ออนตลอด ทั้งเฟซยายกุกทั้งเฟซยายลี่
อืม
<laughs> ไปเมื่อใดโทรไปเมื่อใดกลับเมื่อใดสามารถติดต่อได้ร้านเปิดเมื่อใดสามารถถามได้
มันบอกอีหยังนะเจ้า
ขันเขียว
ไปเว้าอยู่ก็ยังสวดอยู่
อืม
คือขั้นเขียวอีก
อืม ปลาสะอ่อนท้อง <laughs> ท้องปลอมดอกมะดามเอ้ย มาเด้อมาด่ามันญี่ปุ่นมากินตำบักหุ่งอืมอืม อืม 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 แซ่บๆเหมือนกันนะจ้าอืม
ไปตัดผมกันนะ
อืม
ตัดผม
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ทรงนี้มันบ่เท่ทรงนี้มันทรงอิหยังก็บ่รู้
อืม ไปบ้านเขาจะมา
หาเอ้ยสิแตกอยู่ผู้เดียว อู้กินปลาร้าบ่ได้ซื่อๆดอกก็เลยบ่ได้แตกเลย
<laughs>
แตกอยู่ผู้เดียวรวบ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 อือบ่ได้กิน ซื้อมายามใดก็ซื้อได้ตำบักปลาร้านั่นล่ะ
อืม เอาล่ะพี่น้องเผ็ด บ๊ายบายเราจะมากินซูเบิงไหมเด้อ